สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยก็ขังวิญญาณงั้นเหรอฮั่วหวีเฮาตกตะลึงอีไลเคอร์ซื่อได้ถ่ายทอดความรู้บางส่วนของเขาเกี่ยวกับเวทมนต์ให้กับฮั่วหวีเฮาดังนั้นเขาจึงเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับวิญญาณการกักขังวิญญาณของผู้ตายนั้นคล้ายกับวิธีของจอมเวทเวทมนต์นั้นถูกใช้เพื่อตรวจสอบความลับของวิญญาณแต่ว่าคนเหล่านี้ไม่ธรรมดานาน่าพยักหน้าอย่างแรงและพูดว่าเจ้าต้องเข้าใจแล้วว่าทำไมข้าถึงตกใจมากตอนที่เจ้าผนึกวิญญาณของข้าข้ากลัวว่าข้าจะจบลงเหมือนกับพ่อแม่ของข้าและคนอื่นจะควบคุมวิญญาณของข้าและข้าจะไม่มีทางรอดได้ข้าไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำตามความต้องการของพวกเขาพวกเขาส่งข้าเข้าเรียนที่โรงเรียนราชวงศ์สุริยันจันทราและข้าก็เริ่มเรียนโดยไม่ต้องผ่านการประเมินใดๆมาก่อนพวกเขาบอกข้าว่าข้าจะเข้าร่วมกับพวกเขาอย่างเป็นทางการเมื่อการฝึกฝนของข้าไปถึงระดับหนึ่งพวกเขาจะปลดปล่อยวิญญาณพ่อแม่ของข้าเมื่อวันนั้นมาถึงเพื่อที่พวกเขาจะได้เกิดใหม่เพื่อที่จะทำให้ข้าสบายใจพวกเขาให้ข้าได้เจอวิญญาณของพ่อแม่ทุกๆสองเดือนข้าสูญเสียความกล้าหาญที่จะท้าทายพวกเขาทุกครั้งที่เห็นความเจ็บปวดของพ่อแม่ข้าจึงทำตามคำแนะนำของพวกเขาโชคดีที่พวกเขาไม่ได้ขออะไรจากข้าเลยนับตั้งแต่นั้นมาพวกเขาขอแค่ให้ข้าฝึกฝนอย่างหนักพร้อมกับให้การประเมินข้าเป็นครั้งคราวครั้งหนึ่งข้าเคยอยู่ใกล้กับสถานที่ที่วิญญาณของพ่อแม่ของข้าถูกคุมขังเมื่อคนอื่นไม่ได้สนใจและข้าก็ได้ยินเสียงของพวกเขาข้าจึงได้รู้ว่าครอบครัวของข้าถูกทำลายลงได้ยังไงแม่ของข้าเคยพบคนเหล่านี้จากบทพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตอนที่นางล่าสัตว์วิญญาณในสถานที่ที่รวบรวมสัตว์วิญญาณพวกเขาต้องการให้แม่เข้าร่วมเพราะว่าวิญญาณยุทธของแม่นั้นไม่เหมือนใครแต่แม่ปฏิเสธข้อเสนออย่างเด็ดขาดฝันร้ายของครอบครัวของข้าก็เริ่มตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาและแม่เองก็รู้ว่านางตกอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขาได้อย่างไรนางถูกบังคับให้เข้าร่วมบทพระวิญญาณบริสุทธิ์และพวกเขาบังคับให้นางทำงานหลายอย่างแทนพวกเขาโดยไม่สมัครใจแต่เนื่องจากความรักของแม่ที่มีต่อพ่อและข้านางจึงทำลายห่วงโซ่ของนางเป็นครั้งคราวพวกเขาจึงสั่งให้แม่ฆ่าพ่อแม่ของข้าผิดหวังอย่างมากหลังจากที่นางฆ่าเขาจนในที่สุดนางก็หลุดพ้นจากการควบคุมนางจึงฆ่าตัวตายต่อหน้าศพของพ่อข้าแม่บอกว่าสิ่งที่นางเสียใจมากที่สุดคือไม่สามารถช่วยชีวิตข้าได้เพื่อที่ข้าจะได้ไม่ต้องสนใจพวกเขาอีกต่อไปข้าจะต้องกำจัดการควบคุมของพวกบทพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ได้ในคราวเดียวไม่เช่นนั้นแล้วข้าจะต้องกลายเป็นเครื่องมือของพวกเขาไปตลอดชีวิตริมฝีปากของนางหน้าสั่นไม่หยุดจากความเครียดทางอารมณ์และน้ำตาของนางก็ไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้และนางก็กล่าวต่อว่าอย่างไรก็ตามข้าจะสามารถเดินจากไปได้ยังไงกันข้าเต็มไปด้วยความเกลียดชังเมื่อได้เห็นความทุกข์ทรมานที่วิญญาณของพ่อแม่ต้องเผชิญแม้กระทั่งหลังจากที่ตายไปแล้วข้าเกลียดตัวเองที่ไม่สามารถช่วยพวกเขาได้ฮั่วหวีเฮาคิดเสมอว่าภูมิหลังของเขานั้นน่าเศร้ามากแต่ว่าอดีตของเขาไม่สามารถเทียบได้กับความโชคร้ายของนาน่าถ้าหากว่าทุกอย่างที่นางพูดเป็นความจริงนางก็เป็นเหมือนหุ่นเชิดที่ถูกควบคุมโดยคนอื่นในขณะที่พ่อแม่ของนางได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าวิญญาณของพวกเขายังคงถูกทรมานแม้ว่าหลังจากความตายฮั่วหวีเฮาลดเสียงลงและถามว่าเจ้าต้องการให้ข้าช่วยเจ้าอย่างไรมีความมุ่งมั่นและเด็ดขาดในน้ำเสียงของเขานาน่าก้มหัวลงแต่ไม่ได้ส่งเสียงอะไรฮั่วหวีเฮาก็พูดว่าบอกข้ามาข้ารู้สึกได้ว่าทุกสิ่งที่เจ้าพูดเป็นความจริงฮั่วหวีเฮาเป็นวิญญาจารย์สายพลังจิตและห้วงพลังจิตอันกว้างใหญ่ของเขาจะสูญเปล่าโดยสิ้นเชิงถ้าหากว่าเขาไม่สามารถแยกความจริงจากคำโกหกได้นาน่าพึมพำว่าข้ารีบร้อนและหุนหันพลันแล่นเกินไป และข้าไม่ควรตามหาเจ้าพวกที่อยู่โบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงพลังมากและข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาทำอะไรกันแน่ข้ากลัวที่จะดึงเจ้าลงไปในโคลนด้วยการขอความช่วยเหลือจากเจ้าว่าหวีห้องพูดว่าเจ้าไม่เคยคิดที่จะขอความช่วยเหลือจากโรงเรียนบ้างเหรอโรงเรียนวิศวกรวิญญาณราชวงศ์สุริยันจันทราเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ดีที่สุดในจักรวรรดิสุริยันจันทราและหอมิงเต๋อก็เป็นที่เคารพนับถืออย่างกว้างขวางนาน่าคำรามว่าข้าจะไม่พิจารณาเรื่องนี้ได้อย่างไรปัญหาเดียวก็คือการพิจารณาของข้ามันไร้ประโยชน์เพราะว่าพวกเขาสมรู้ร่วมคิดกันข้าแน่ใจว่าหอมิงเต๋อจะต้องมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับบทพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะข้าจำได้ว่าแค่เห็นผู้อาวุโสสวมหน้ากากจากบทพระวิญญาณบริสุทธิ์เดินเข้าไปในหอมิงเต๋อในตอนกลางคืนด้วยตาของข้าเองว่าหวีเฮาขมวดคิ้วมากขึ้นเมื่อนางพูดแบบนี้ปัญหานี้ซับซ้อนและยากลำบากกว่าที่เขาคิดไว้การค้นหาความซับซ้อนของมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจู่ๆนาน่าก็เงยหน้าขึ้นและจ้องมองดวงตาของฮั่วหวีเฮาด้วยท่าทางที่แน่วแน่แล้วเขาก็พูดขึ้นว่าข้าเกลียดบทพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้าเกลียดโรงเรียนนี้และข้าก็เกลียดจักรวรรดินี้ด้วยการทุจริตที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดข้ายินดีที่จะรับใช้เจ้าและเป็นทาสของเจ้าว่าหวีเฮาถ้าเจ้าสามารถช่วยข้าปลดปล่อยวิญญาณของพ่อและแม่ของข้าได้ข้ายอมทำทุกอย่างว่าหวีเฮาส่ายหัวและพูดว่าเขาไม่ต้องการให้เจ้ารับใช้ข้าหรือว่ามาเป็นทาสของข้านาน่าตัวแข็งและนางก็พึมพำอย่างน่าเวทนาว่างั้นเจ้าก็แกล้งทำเป็นว่าข้าไม่เคยอยู่ที่นี่ก็ได้จากนั้นนางก็หันหลังกลับและเริ่มเดินออกไปอีกครั้งว่าหวีเฮาคว้าตัวนางอย่างรวดเร็วและพูดว่าข้าบอกว่าข้าไม่ต้องการให้เจ้ารับใช้ข้าแต่ข้าไม่ได้บอกว่าข้าไม่เต็มใจที่จะช่วยเจ้าเจ้าเป็นเด็กกำพร้าเหมือนกันกับข้าดังนั้นข้าจึงเข้าใจความรู้สึกของเจ้าได้ข้าไม่กล้ารับประกันความสำเร็จแต่ข้าจะทำทุกอย่างเท่าที่ข้าจะทำได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเจ้าต้องบอกข้าทุกสิ่งที่เจ้ารู้เกี่ยวกับบทพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนเสียงของนาน่าสั่นเทาในขณะที่นางพูดว่าเจ้าเจ้าเต็มใจที่จะช่วยข้าจริงๆเหรอว่าหวีเฮาถอนหายใจเบาๆพูดว่าข้าอยากจะถามจริงๆว่าทำไมเจ้าถึงเชื่อใจข้านาน่าจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่บวมเป่งของนางนางพูดว่าข้าเชื่อใจเจ้าเพราะความลำบากใจครั้งก่อนของเจ้าและเพราะสัญชาตญาณของข้าข้าไม่สามารถใช้ชีวิตที่ถูกกดขี่แบบนี้ได้อีกต่อไปยังไงก็ไม่มีอะไรเหลือสำหรับข้าแล้วในโลกนี้แม้ว่าจะมีโอกาสเพียงน้อยนิดแต่ข้าก็ต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ข้ารู้จักคนมากมายที่แข็งแกร่งกว่าเจ้ามากแต่ว่าไม่มีสักคนเดียวที่เข้าใจเรื่องวิญญาณข้ารู้ว่าพวกเขาไม่สามารถช่วยข้าได้แม้ว่าพวกเขาจะต้องการก็ตามแต่ว่าเจ้าแตกต่างออกไปเมื่อข้าใช้ทักษะวิญญาณอาฆาตในวันนั้นเจ้าสามารถควบคุมวิญญาณของข้าได้อย่างง่ายดายหลังจากผ่านไปหลายวันจะไม่เพียงแต่ไม่ทำลายวิญญาณของข้าแต่เจ้ายังทำให้วิญญาณของข้าแข็งแกร่งขึ้นอีกความสามารถของเจ้าในการจัดการและควบคุมวิญญาณนั้นแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้คนทั้งหมดที่ข้ารู้จักนี่คือเหตุผลที่ข้าขอความช่วยเหลือจากเจ้าข้าไม่มีอะไรจะให้เจ้านอกเหนือจากสิ่งที่ข้าเป็นข้าพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเจ้าถ้าเจ้าสามารถช่วยวิญญาณพ่อและแม่ของข้าและนำพวกเขาออกไปจากความทุกข์ทรมานได้ข้ายินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อเจ้าว่าหวีเฮาพูดว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องสัญญาอะไรกับข้าและข้าก็ไม่ต้องการอะไรจากเจ้าเช่นกันทั้งหมดที่ข้าทำข้าหวังว่าจะช่วยให้วิญญาณของพ่อและแม่ของเจ้าสงบสุขดวงตาของว่าหวีเฮาดูอบอุ่นขึ้นในขณะที่เขาพูดเพราะจู่ๆเขาก็นึกถึงแม่ของเขาถ้าหากว่าแม่ของเขายังมีชีวิตอยู่นางจะมีความสุขแค่ไหนที่ได้เห็นเขาเป็นปรมาจารย์วิญญาณและเป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายในของโรงเรียนเสือไหลเคอร์เขาคิดถึงผู้ชายคนนั้นและเขาก็พูดในใจว่า แม่ข้าจะเติมเต็มความปรารถนาที่ท่านไม่เคยพูดข้าจะล้างแค้นให้ท่าน นาน่ากล่าวว่าตามความเข้าใจของข้าบทพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นองค์กรลึกลับคนเดียวที่ข้าได้ติดต่อด้วยตลอดเวลาเป็นเพียงส่วนหนึ่งขององค์กรเท่านั้นน่าจะมีคนมากกว่า ยี่สิบ คนภายในเมืองแห่งแสงอย่างไรก็ตามน่าจะมีสมาชิกหลักประมาณสามหรือสี่คนเท่านั้นและส่วนที่เหลือเป็นเพียงสมาชิกภายนอกอย่างไรก็ตามสมาชิกภายนอกเหล่านี้ระดับการฝึกฝนของพวกมันไม่ได้ต่ำไปกว่าปรมาจารย์วิญญาณสิ่งที่น่าแปลกก็คือบทพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นตั้งอยู่ในจักรวรรดิสุริยันจันทราแต่มีวิศวกรวิญญาณไม่มากนักในขณะที่ส่วนใหญ่เป็นวิญญาจารย์สมาชิกหลักที่แข็งแกร่งที่สุดที่ข้าเคยเห็นแข็งแกร่งพอๆกับมหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนแม้ว่าพวกเขาจะมีพลังแค่เจ็ดวงแหวนแต่เขาก็ทำให้ข้ารู้สึกว่าเขามีอะไรมากกว่านั้นในสาขานี้มหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนที่ข้าพูดถึงเรียกว่าผู้อาวุโสเมื่อใดก็ตามที่ข้าเห็นเขาเขาสวมชุดคลุมสีดำอยู่เสมอและข้าสามารถเห็นได้เพียงแค่ดวงตาของเขาเท่านั้นสมาชิกหลักและคนอื่นๆถูกเรียกว่าลูกศิษย์พระวิญญาณบริสุทธิ์สมาชิกภายนอกจะถูกเรียกว่าผู้รับใช้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์และข้ายังถูกมองว่าเป็นผู้รับใช้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในเวลานี้ด้วยข้าต้องสวมหน้ากากของตัวเองทุกครั้งที่ข้าไปหาพวกเขาและนั่นหมายความว่าพวกเราผู้รับใช้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะไม่สามารถจดจำกันและกันได้แม้ว่าเราจะพบกันในวันธรรมดาก็ตามมีเพียงผู้อาวุโสเท่านั้นที่รู้ว่าหน้าตาของเราเป็นอย่างไรและผู้อาวุโสเคยบอกกับข้าไว้ว่าเขาจะขอให้ข้าไปที่แท่นบูชาหลักเมื่อข้าได้รับวงแหวนวิญญาณหกวงเพื่อให้ข้าเป็นศิษย์พระวิญญาณบริสุทธิ์และเสริมจิตวิญญาณของข้าในเวลาเดียวกันว่าวีเฮาขัดจังหวะและถามว่าเสริมจิตวิญญาณของเจ้าเงินเหรอนาน่าใส่หัวและพูดขึ้นว่าข้าไม่รู้ว่าการเสริมวิญญาณหมายถึงอะไรข้าเคยถามผู้อาวุโสมาก่อนและเขาก็บอกว่ามันเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังที่จะทำให้พวกเราผู้รับใช้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์มีพลังอย่างไม่น่าเชื่อว่าหวีเฮาพูดว่าเนื่องจากพวกเขาเรียกตัวเองว่าบทพระวิญญาณบริสุทธิ์งั้นภารกิจของพวกเขาคืออะไรนาน่าตอบว่าบทพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นคลุมเครือและเป็นนามธรรมมากมันคือให้แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องสว่างทั่วฟ้าและดินให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาท่ามกลางมนุษย์ผู้อาวุโสกล่าวว่าวิญญาณของพ่อและแม่ของข้าจะได้รับการปลดปล่อยเมื่อวิญญาณของข้าถูกเสริมอย่างไรก็ตามข้ารู้สึกว่าข้าจะไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไปถ้าข้าผ่านพิธีกรรมนั้นจริงๆข้าจะเป็นเหมือนกับตอนที่ข้าเผชิญหน้ากับเจ้าก่อนหน้านี้และวิญญาณของข้าจะถูกจับกุมข้ายังคงแข็งแกร่งไม่พอสำหรับพวกเขาในตอนนี้ดังนั้นพวกเขาจึงยังไม่ได้ทำอะไรกับข้าเลยว่าผีเฮาถามว่านี่หมายความว่าสถานการณ์ของผู้รับใช้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์คนอื่นๆเป็นเหมือนเจ้าหรือไม่พวกเขาทั้งหมดเป็นคนที่บทพระวิญญาณบริสุทธิ์พยายามเลี้ยงดูและเตรียมกันหรือไม่นาน่าใส่หัวอีกครั้งและตอบว่าแค่ไม่รู้ผู้อาวุโสและศิษย์พระวิญญาณบริสุทธิ์ห้ามไม่ให้เหล่าผู้รับใช้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันภายนอกอย่างเคร่งครัดว่าหวีเฮาก้มหัวลงเล็กน้อยเขาคุ้นเคยกับพวกเขามากขึ้นแต่ว่าบทพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งนี้เป็นความลับและลึกลับอย่างแท้จริงเนื่องจากนาน่าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกเขามากนักแม้ว่านางจะเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนี้ก็ตามว่าหวีเฮาถามว่าวิญญาณของพ่อแม่เจ้าถูกผนึกไว้ที่ไหนนาน่าตอบว่าพวกเขาถูกผนึกไว้ในแท่นผนึกของสาขานั้นสถานที่นั้นน่ากลัวมากและข้ารู้สึกหนาวสั่นทุกครั้งที่ไปที่นั่นไม่เพียงแต่วิญญาณของพ่อแม่ของข้าถูกผนึกไว้ที่นั่นแต่ดูเหมือนว่าจะมีวิญญาณมากมายอยู่ภายในนั้นว่าหวีเฮากล่าวว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าตั้งใจพาข้าไปที่แท่นบูชานี้แล้วให้ข้าช่วยเหลือวิญญาณพ่อแม่ของเจ้าใช่ไหมนาน่าพยักหน้าซ้ำๆและพูดว่าใช่ข้าเคยเห็นวิญญาณพ่อแม่ของข้าที่นั่นแต่ข้าไม่สามารถเข้าใกล้สถานที่แห่งนั้นได้มากนักยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งรู้สึกว่าวิญญาณของข้าถูกฉีกเป็นชิ้นๆจะช่วยข้าได้ไหมว่าหวีเฮาคุณคิดอยู่ครู่หนึ่งและตอบว่า ข้าบอกได้แค่ว่าข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ว่าปัญหาเดียวก็คือข้าจะเข้าใกล้แท่นบูชานี้ได้อย่างไรนาน่าพูดอย่างเร่งรีบว่าสถานะของข้าในบรรดาผู้รับใช้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างสูงเพราะว่าระดับการฝึกฝนของข้าเกือบจะถึงระดับหกสิบแล้วและข้าถูกพิจารณาว่าเป็นศิษย์พระวิญญาณบริสุทธิ์นอกจากนี้พวกเขารู้ดีว่าข้าไม่มีความสามารถในการปลดปล่อยวิญญาณพ่อแม่ของข้าดังนั้นพวกเขาจึงไม่ระวังตัวเมื่ออยู่ใกล้ข้าผู้อาวุโสเพิ่งกลับมาที่แท่นบูชาหลักและมีเพียงศิษย์พระวิญญาณบริสุทธิ์สองคนเท่านั้นที่ปกป้องแท่นบูชาด้านข้างนี้วันที่ข้าสามารถกลับไปเยี่ยมวิญญาณพ่อแม่ของข้าใกล้มาถึงแล้วและพวกเขาจะไม่ระวังตัวข้าเนื่องจากผู้รับใช้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่ก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันถ้าหากเจ้าสามารถแต่งตัวเป็นเหมือนผู้รับใช้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะแอบเข้าไปได้ถ้าหากไม่ได้ผลก็คือณจุดนี้ดวงตาของนาน่าเผยให้เห็นความเย็นชาดังพูดต่อว่าด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าเจ้าสามารถเอาชนะดาบของจี้เจียเฉินผู้ข้างไขดาบได้และเจ้าก็มีค่าเราอาจจะมีโอกาสที่จะต่อสู้กับศิษย์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีวงแหวนวิญญาณหกวงสองคนว่าหวีเฮาเอียงศีรษะเล็กน้อยและพูดว่าเอาล่ะงั้นเรามาคุยเรื่องแผนการกันดีกว่าสาเหตุสำคัญที่เขาตัดสินใจช่วยนาน่าก็เพราะว่าสิ่งที่นางได้ประสบมาส่วนที่เหลือก็เป็นเพราะว่าบทพระวิญญาณบริสุทธิ์อันลึกลับแห่งนี้พวกเขาเป็นลัทธิที่ประกอบไปด้วยวิญญาจารย์เป็นส่วนใหญ่ในขณะที่มีบางสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นพวกเขาได้สมรู้ร่วมคิดกับหอมิงเต๋อและมันก็ยังคงลึกลับมากตามคำอธิบายของนาน่าผู้อาวุโสของสาขามีวงแหวนวิญญาณอย่างน้อยเจ็ดวงดังนั้นหมายความว่าผู้นำหลักของสำนักนี้จะต้องเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ที่ทรงพลังสำนักใดๆที่มีราชธินานามพรหมยุทธ์ถือว่ายิ่งใหญ่พวกเขากระทำการในลักษณะที่มืดมนและน่ารังเกียจเช่นนี้เขาจะต้องรายงานเรื่องนี้ให้กับโรงเรียนเสือไหลเคอร์ทราบแต่เขาจะต้องสอดแนมก่อนเขาคือยอดนักรบมือฉกาจที่เกิดจากแผนยอดนักรบมือฉกาจและเขาก็ได้รับการฝึกฝนให้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวมีหลายครั้งที่ความสามารถของเขาไม่ได้แสดงออกมาเพียงแค่ในแง่ของความแข็งแกร่งในการต่อสู้สามวันต่อมานาน่าเดินออกมาจากโรงเรียนวิศวกรวิญญาณราชวงศ์สุริยันจันทราด้วยชุดคลุมนักรบสีดำของนางยามที่เฝ้าประตูหลักเหลือบมองนางเมื่อนางเดินผ่านเขาและปล่อยให้นางเดินผ่านไปด้วยรอยยิ้มเพราะว่าทุกคนจำนางได้มีข่าวลือว่านางจะเป็นตัวแทนการแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูงทั่วแดนครั้งต่อไปและนางเป็นที่สนใจของทุกคนในโรงเรียนนักเรียนส่วนใหญ่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าและออกจากโรงเรียนตามอำเภอใจได้และพวกเขาจำเป็นต้องได้รับอนุญาตพิเศษจากอาจารย์ระดับผู้อำนวยการเป็นอย่างน้อยอย่างไรก็ตามนาน่าเป็นข้อยกเว้นสำหรับเรื่องนี้นางได้รับอนุญาตให้เข้าและออกจากโรงเรียนตามอำเภอใจได้ฝีเท้าของนาน่าเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อนางออกจากโรงเรียนนางเดินเลี้ยวไปมาสองสามรอบก่อนที่ดวงตาของนางจะมองไปรอบๆและเดินไปที่มุมมืดเงาสูงใหญ่แยกออกมาจากร่างของนางและนี่ก็คือเหอไส้โถนาน่าถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพึมพำว่านี่มันเหลือเชื่อเกินไปแล้ววีเฮาเจ้าไม่ได้ใช้พลังวิญญาณมากเกินไปใช่ไหมอีกเสียงหนึ่งดังมาจากจุดที่มืดที่เบี่ยงเบนไปจากร่างกายของนางเสียงนี้ก็คือว่าวีเฮาเขาไม่ได้ใช้มากเท่าไหร่มาจัดการกับเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้และรีบกลับมานาน่าไม่ใช่คนเดียวที่ออกมาจากโรงเรียนสุริยันจันทราแต่ว่ายังมีฮั่ววีเฮาและเหอไส้โถด้วยวันนี้เป็นวันที่นาน่าได้รับอนุญาตให้เข้าเยี่ยมวิญญาณพ่อและแม่ของนางเพื่อความปลอดภัยฮั่ววีเฮายังได้ขอความช่วยเหลือจากเหอไส้โถเพื่อให้พวกเขาประสบความสำเร็จในการลองครั้งแรกการเปลี่ยนแปลงคุณภาพของทะเลแห่งจิตวิญญาณของฮั่ววีเฮาได้ช่วยปรับปรุงทักษะวิญญาณสายพลังจิตของฮั่ววีเฮาในระยะยาวและนั่นรวมถึงการจำลองด้วยเขาอาศัยพลังจิตอันทรงพลังของเขาในการปลอมตัวและแม้กระทั่งร่างของเหอไส้โถ ก็ยังสามารถปลอมตัวเป็นเงาของนาน่าได้เฉพาะเมื่อการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดเท่านั้นที่จะรู้ว่าเงาของนาน่านั้นบางครั้งก็กลายเป็นฉันแต่ความแตกต่างเล็กน้อยนั้นภายใต้สถานการณ์ปกติจะไม่สามารถตรวจพบได้การปกปิดเป็นส่วนสำคัญของแผนยอดนักรบมือฉกาจและฮั่วหวีเฮาสามารถใช้ความสามารถนี้ได้เป็นเวลานานด้วยทะเลแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเขาหัวไส้โถยกนิ้วให้กับนาน่าและเขาไม่ได้โต้ตอบกับฮั่วหวีเฮาเลยก่อนที่เขาจะหายตัวเข้าไปในความมืดอย่างรวดเร็วนาน่าสูดลมหายใจเข้าลึกๆและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสงบอารมณ์ที่ตื่นเต้นก่อนที่นางจะออกมาจากความมืดและเดินทางต่อไปยังจุดหมายเดิมของนางเอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ